ไหว้อยู่ด้าน
มาจ้ามาส่องเลขเด็ด อ่างน้ำมนต์คำชะโนดกันจ้าเฮ้ย มีเจ็ดห้าด้วยเจ็ดห้านี่คือเลขตรงกับหัวพญาเขกเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องรัชนีชาแนลนะคะ ทั้งทาง YouTube แล้วก็เพจ Facebook จ้า วันนี้เราเดินทางมาที่คำชะโนดเมืองคงจ้า ตั้งอยู่ที่นะคะอำเภอเมืองคง จังหวัดนครราชสีมานั่นเองจ้ะ เมื่อก่อนเราจะมาส่องเลขเด็ดที่นี่บ่อยมากเลยนะคะเพราะว่า
สวดมนต์ข้ามปีแล้ว
อ่างน้ำมนต์ของที่นี่นะคะ เขาก็จะเข้าเกือบทุกงวดเลยจ้ะ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะเป็นเรื่องปกติจ้ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้านะคะ ก็จะมีคือบรรยากาศนี่เย็นสบายใช้ได้เลยนะคะ วันนี้เรามากับแม่จ้ะ
ทำบุญทำบุญก่อน
เข้ามาด่านแรกแม่ก็เริ่มทำบุญเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ ทำบุญสร้างและบูรณะคำชะโนดเมืองคงโคราชประมาณนั้น ด่านแรกก็ถวายกันเลยจ้ะ คือด้านในสวยงามมากๆเลยนะจ๊ะ แม่ก็กำลังไหว้อยู่จ้ะ
ไม่มีใครมาหรอกหนึ่งสองอ่ะมีแต่ไอ้หอยคนเดียวแหละ แม่น วันที่สามสิบเอ็ด
เมื่อแม่เราทำบุญจุดแรกเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็มาบูชาเอ่อของไหว้นะคะ พระพิฆเนศจ้ะไปเราไปจุดไหว้พระพิฆเนศกันต่อเลยค่ะ
วันนี้มีโอกาสพาแม่มาด้วย สวยงาม ถ้ำนาคาเดี๋ยวไว้ไหววันไหนก็เขาแวะ อันนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ ตัวเลขแนวทางแนวทางแล้วแต่ดวงจริงๆอันนี้ ตรงนี้นะคะจะเป็นจุดที่แบบว่ามีอ่างน้ำมนต์ตัวเลขนะคะ เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระพิฆเนศเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภ เมื่อก่อนมาไหว้แล้วได้ แล้วเราจะไปไหว้ อ่ะ เดี๋ยวเข้ามาส่องเลขเด่นนิดนึง นี่อ่างน้ำมนต์ถึงแล้ว นี่ค่ะ อ่างน้ำมนต์ คำชะโนดเมืองคง จับคู่เอานะคะ จับคู่เอา แล้วแต่ชอบ อันนี้น่าจะเป็นเจ็ดห้าไหม เจ็ดห้า สี่สาม อันนี้น่าจะเป็นแปด อันนี้ หกหรือเปล่า นะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ นี่ก็เป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน วันนี้มากับแม่สองคน พาแม่เที่ยว พาแม่เที่ยว แม่ก็จะทำบุญตลอดทาง แม่ก็จะไหว้พระทุกจุด วันเรามากับแม่แม่ก็จะทำบุญทุกจุด <laughs> ทำบุญทุกจุดเลย ทำบุญทุกจุด ค่ะ แม่ทำบุญทุกจุดจ้ะ แล้วแต่เลยเนาะเราก็ สวยมากมีแต่สวยๆ โอ้โห สมบัติสมบัติ โอเค
โคตร เทวะ ขมา นาคราช
เอาหน้าผากแปะ แตะ ลูกนี้ มาเราจะขอพรพระพิฆเนศชุดเล็กยี่สิบบาท สาธุ ใน ไป ไหว้พระพิฆเนศเพื่อที่จะขอพรเทพเจ้าแห่งโชคลาภ ไหว้ก่อน วันนี้เขาน่าจะมี งานเนาะ เรามา ลุ้นเลขธูปกับแม่ ธูปนำโชคเนี่ยใส่กล่อง ธูปนำโชคธูปนำโชค ลุ้นเลขธูปเลยน้องธูป สาม
มาแล้วจ้าเลขธูปตัวแรกนะคะ อันนี้เป็นเลขธูปแม่ของรัชนีที่จุดนะคะ ตัวแรกก็ น่าจะเป็นเลขเจ็ดเนาะแต่ว่าสีเขาออกจะจางๆจ้ะมาลุ้นตัวที่สองต่อค่ะ ตัวที่สอง สองหรือเปล่าหรือว่า อ๋อสามตัวที่สองน่าจะเป็นสามค่ะ เจ็ดสามแล้วนี่ตัวสุดท้ายมาแล้วค่ะ ตัวสุดท้ายที่ทุกคนรอคอย น่าจะเป็นเอ้า ทำไมเป็นงั้น น่าจะเป็นเลข ไม่หนึ่งก็สี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไหม้ไม่หมด เขายังไหม้ไม่หมดเดี๋ยวรออีกสักพักสักพัก เอ๊บเอ๊บ เป็นเลขอะไรเอ่ยตัวสุดท้าย ลุ้นลุ้นลุ้นดูไปดูมาคง คงจะเป็นเลขหนึ่ง อ่ะ เลขธูปแม่วันนี้นะคะที่มาที่คำชะโนดเมืองคงนะคะโคราชก็จุดได้ ซาเอ้ยเจ็ดสามหนึ่งค่ะเจ็ดสามหนึ่งนะคะ ก็ได้เลขธูปแม่แล้วก็เลขขันน้ำมนต์นะคะของคำชะโนดเมืองคงนะคะอันนี้ก็เป็นแค่แนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะช่องเราก็แค่ถ่ายแนวทางให้ดูแค่นั้นเองนะจ๊ะใคร สำหรับคลิปนี้ขอจบก่อนนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า